สวัสดีค่ะผักกาดหอมสวีเดนค่ะ พามากินบรรยากาศฟินๆกับฤดูใบไม้เปลี่ยนสีที่ประเทศสวีเดนรอบๆบ้านของเรานะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูวัวด้วยค่ะ บรรยากาศฟ้าหลังฝนนะคะ อากาศแจ่มใสมากค่ะ หลังจากเมื่อวานนี้ฝนตกกลางคืนมีลูกเห็บตกด้วยนะคะ แต่เช้านี้อากาศแจ่มมากแต่5หรือ6องศาค่ะ ตอนนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศใบไม้กำลังเปลี่ยนสีรอบๆรั้วรอบๆสวนรอบๆบ้านของเรามาให้ชมนะคะจ้ะมาฟินๆไปด้วยกันเลยจ้า ค่ะตอนนี้ผักกาดหอมยืนอยู่ที่ท้ายไร่ของเรานะคะ มองเห็นบ้านไหม ค่ะ ปีที่แล้วเราก็รีวิวจุดนี้ให้ชมนะคะ แต่ไม่รู้แสงจะได้หรือเปล่าจ้ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละจ้ะเพื่อนๆน้องวัวจ้า ตอนนี้เขาเอาวัวมาปล่อยในป่าของเรา 40 ตัวนะคะ เริ่มจาก14 ตัวจ้า เขาเช่าทุ่งหญ้า นี่ค่ะ เช่าทุ่งหญ้าของเราแล้วก็เอารถไถมาทำความสะอาดธารน้ำที่มันไหลมาจากสวนเปี่ยมสุขแล้วก็สวนสร้างสุขด้วยนะคะ เขาก็ทำให้ฟรีค่ะ เพราะว่าเขาเอาวัวมาปล่อยแล้วก็วัวก็จะได้มาดื่มน้ำได้อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นลวดกั้นนะคะ แต่เส้นกลางนั้นก็จะมีสายไฟอ่อนๆสำหรับกันสัตว์ออกนอกรั้วนะคะอ้าวฝนมาเฉยเลยจ้าพี่น้อง บรรยากาศแบบว่าปรวนแปรมากเลยจ้ะ เอายังไงดี ค่ะ เนี่ยค่ะ ชมสายฝน <laughs> ตอนแรกก็คิดว่าเขาตกมาจากต้นไม้จริงๆแล้วฝนเลยค่ะ ก่อนที่อากาศจะปรวนแปรไปมากกว่านี้นะคะ นี่เราก็เก็บภาพใช่เลยค่ะ มีความสุขมากฟินมากค่ะ วันนี้คุณแลมโบอยู่บ้านนะจ๊ะ ค่ะ แกบอกว่าถ้าอากาศเปิดเดี๋ยวจะพาเข้าป่าเห็ดกันจ้า อากาศปิดหลายวันนะจ๊ะ ค่ะ เป็นไงจ๊ะ <laughs> ฝนตกนะคะเนี่ย ฝนตกค่ะ ก็อยากจะเก็บภาพมาฝากกันจ้ะ จ้า ป่าด้านซ้ายของเราเขาก็มาปิดทางนะ ที่เราขึ้นไปดูแลป่าที่คุณแลมโบ้ทิ้งป่าไว้ 8 ปีนะคะ เนี่ยเขาก็มาปิด แต่ว่าอันนี้เป็นประตูเปิดได้นะคะ เปิดลวดออกแล้วก็ขับ ATV เข้าไปด้านในจ้ะ เป็นป่าของเราด้านอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ต้นไม้ค่ะ ต้นไม้ สวยมากค่ะ เพื่อนๆก็จับตาดูให้ดีเด้อ <laughs> อีกไม่กี่วันค่ะ มันจะไม่เหลือเลยค่ะ ก็ทิ้งเอาไว้แต่ความว่างเปล่า บนบ้านคุณแลมโบ้ก่อไฟในบ้านได้จ้ะวันนี้ พี่น้องจ๋า ไหวไหม ไหวไหม มาแรงเลยค่ะ มาแรงเลย โอ้ย ลูกเห็บด้วยค่ะเนี่ย ดูค่ะ แสงแดดปนกับสายฝนพี่น้องจ๋า ดูน้องวัวมาทักทายนะคะ เป็นไง สบายดีกันไหมล่ะ ฮะ หนาวไหม โอ้ ฝูงใหญ่เลยค่ะ บรรยากาศแบบนี้ เดี๋ยวเราอาจจะมีรุ้งกินน้ำให้ชมด้วยนะคะ บรรยากาศฟินมาก นี่ตรงนี้เขามาดื่มน้ำนะคะ ตรงเนี้ยค่ะ เขาจะเอาน้ำมาใส่กระถางไว้ น้ำเป็นก๊อกอัตโนมัตินะ เขาต่อมาจากบ้านเขา ฮะ เป็นไงคะ โอ้โห ดูค่ะ ภาพบรรยากาศ <laughs> โห ดูสิ มีผมหน้าม้ากันทุกตัวเลยนะเนี่ย ไหวไหมคะ ไหวไหมคะ <laughs> โอ้ย กล้องจ้ะกล้อง ค่ะ ส่องดูประตูรถแมคโครของคุณแลมโบ้หน่อยนะคะ ที่มีวัยรุ่นเขามาทุบกระจกอะค่ะ นี่นะคะ โอ้ย ฝนจ้ะ เป็นลูกเห็บนะคะ จ้ะ ลูกเห็บเล็กๆค่ะ นี่ เห็นไหม กระเด็นกระดอนลงเสื้อนะจ๊ะ อยากจะเก็บภาพมาฝากพี่น้องนี่แหละ ไม่ได้เอากระปุกลุกมาเป็นตัวช่วยด้วยนะ ลูกเห็บจ้ะ ลูกเห็บ ดู เห็นไหมคะ ให้มันกระเด็นกระดอน เป็นลูกเล็กๆค่ะ ไปแล้วเด้อ โคนันทวิสาร ตอนนี้รู้สึกกล้องมัวๆนะคะ ไม่เสี่ยงเนาะ ไม่เสี่ยงค่ะ เดี๋ยวจะไม่มีกล้องทำคลิปให้เพื่อนๆชมค่ะ กล้องมัวแล้วค่ะ เพราะว่าโดนฝนนะคะ ลูกเห็บตกอย่างหนักเลยจ้า เกือบเอาชีวิตไม่รอดเพื่อนๆจ๋า <laughs> คุณแลมโบ้บอกว่าทะลึ่งมาก โอ้ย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  จ้า อุ้ย นี่จ้า ลูกเห็บ ลูกเห็บจ้า อู้ ว้าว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  โอ้ย เม็ดใหญ่ เม็ดใหญ่ จ้า ดูจ้า ลูกเห็บตกมาจากชายคานะคะ นี่ไม่ใช่หิมะนะจ๊ะ อันนี้คือลูกเห็บจ้ะ คิดดูจ้ะ คิดดูว่า <laughs> เราอยู่กับสภาพดินฟ้าอากาศที่ปรวนแปรมากเลย โอ้ย หนาวหนาวแล้วทีนี้จ้ะ ปุ๊กลุกเป็นไง ผ้าคลุมกระเจิงเลย <laughs> โอ้ จ้า ถึงระเบียงบ้านแล้วค่ะ ปลอดภัยแล้วจ้า โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ขอให้ชมคลิปอย่างมีความสุข แล้วก็สดชื่น สดชื่นกันทุกๆท่านเลยจ้า ขอบคุณที่ติดตามให้กำลังใจเสมอมานะคะ เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปจ้า สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีจ้า